สวัสดีค่ะ มาดามแอมขี้กระโรยถ้วยกระเป๋าแบรนด์ไม่มีกระเป๋ามีไม่แบรนด์มาดามพอกระเทินเนาะจ้ะเนาะแอมสิย้อนเวลากลับไป ตอนแอมอยู่เมืองนอกเป็นหยังแอมจึงชอบเปรียบเทียบเสมอว่าเมืองนอกบ่มีไดหาบ่ได้ง่ายสิได้เรื่องของกินพี่น้อง เพราะว่าแอมเคยไปใช้ชีวิตอยู่ แล้วแอมรู้ว่าเราอยากกินอะไรเราต้องทำกินเอง
นี่คือการมา holiday บ้านนอกนะครับ
เพราะว่าบางเทื่อสั่งร้านเขามันก็บ่แซ่บ
ฮะ อาหลานว่าสันพี่น้องเอ้ยหิวกับหิวสิขากันใต้เลยรถ สิ
เมื่อมันนอกคักเลย
สิขากันใต้เลยรถหิวความเธอนี่ละอีหยังก็กองเขาหน่อยสิขาผัวกับสิขาเมียเนี่ย
หาหลานบ่พ่อ แม่
เวลาเราออกไปไสข้างนอกอะพี่น้อง ร้านอาหารมันหายาก
เสื้อเจ้าบ่จอดกินแนวนี่บ่เจ้ามีห่อเขามาแมันบ่
ร้านไทยบ่ต้องพูดถึงแต่ละเมืองสิมีอยู่ประมาณหนึ่งร้านสองร้าน ถ้าเมืองใหญ่ใหญ่นะก็สิมีบ่เกินห้าหกร้าน
แมคโดนัลด์
หรือบ่เกินสิบ แต่ถ้าเมืองน้อยน้อยบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง ต้องกินอาหารท้องถิ่นของเขา เราผู้ใหญ่มากับข้าว ผู้ใหญ่มากับแจ่วบอง ของเนื้อทอดไก่ย่างข้างทางควันห่วยห่วย เราไปพ้อแบบนั้น ถามว่าเราช็อกบ่ตอนแรกเราก็ช็อก culture shock มาแน่นอน ผัวพาไปเที่ยวเยอรมันฝรั่งเศส อ่า ขับรถบ่มีร้านอาหารพอเม็ด เราก็ต้องหิ้วกระเตงกระเตงทุกอย่างตั้งแต่ตำส้มตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเอาไปเฮ็ดเอง เราก็ต้องคิดฮอดบ้านเราเป็นธรรมดาที่มันง่าย จอดแวะข้างทางไก่ย่างควันห่วยห่วยก๋วยเตี๋ยว อ่า ไอฮวนฮวนอยู่ เราก็คิดฮอดพี่น้อง เราก็เลยเปรียบเทียบว่าเมืองนอกอะ เวลาอยากกินน่ะ มันต้องเฮ็ดกินเอง เจ็บไข้ได้ป่วยแป๋ตาย เราก็ต้องลุกมาต้มข้าวต้มกินเอง เพราะว่าผัวฝรั่งเราเฮ็ดให้บ่เป็น สอนแล้วก็ช่าง เพิ่นก็เฮ็ดให้บ่คือรสที่เราต้องกิน ข้อยถึงเว้าเสมอว่าเมืองนอกมันบ่มีเด้อแนวนี้ คำว่าบ่มีบ่แม่นว่ามันบ่มีอาหารไทย มันมีแต่หนึ่งมันแพง สองเราต้องเฮ็ดกินเอง สามไปซื้อเขาแล้วก็บ่แล้วคือเก่า เพราะว่าหยัง บางร้านเพิ่นเฮ็ดเป็นรสชาติฝรั่งจ้ะพี่น้อง แอมก็สิเว้าเสมอก่อนสิว่าคนอื่นอยากว่าคนอื่นน่ะฟังให้จบคลิปว่าแอมเว้าว่าจั่งใด
ฮะ
แอมบ่ได้บอกว่าเมืองนอกบ่มี มันมีแต่มันต้องเฮ็ดกินเอง แถมมันแพงเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อน่ะสิฟังหยังก็ฟังให้ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดค่อยมาเขียนว่าคนอื่นเขา
โอ้สี่เตียง นอน
ข้อยก็เข้าใจ ข้อยรู้ล่ะเจ้าเป็นมาดามต่างแดนคือกัน แต่ว่าก่อนสิเว้าสิว่าคนอื่นน่ะฟังให้จบเนาะ จั่งสิรู้ว่าแอมเจตนาที่แอมสื่อคืออิหยัง แอมเคยป่วยแป๋ตาย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ อยากกินโจ๊กร้อนร้อน อยากกินข้าวต้มร้อนร้อน ต้องพาสารร่างสังขารเจ้าของนี่ออกไปเฮ็ดกินเอง เพราะว่าผัวไทยเพิ่นก็เฮ็ดให้เราบ่ได้ ร้านอาหารไทยเขาก็เปิดแต่สี่โมงแลง เขาบ่ได้มาเปิดแต่เช้าเฮ็ดโจ๊กเฮ็ดข้าวต้มให้เจ้า เขาก็เฮ็ดแต่อาหารหลักหลักผัดไทยก๋วยเตี๋ยว ก็ผัดกะเพราซ้ำบ่หนำแอมไปสั่งตอนที่แอมป่วยโควิด หมู่เจ้า ข้าวผัดก็บูด ต้มยำก็จักมาต้มยำอิหยังบอกว่าเอารสชาติไทยๆนี่แหละจ้ะความทุกข์ที่แอมได้ไปรับมาจากเมืองนอกแอมก็เอามาเว้าสู่ฟังแต่แอมบ่เคยเหยียดเมืองนอกเมืองนอกเนี่ย
พี่ซื้อมาอยู่พี่ลืม
เป็นบุญคุณต่อแอมแฮงบ่เคยมีเงินในบัญชีเป็นล้านเฮาก็มี
อยู่ในกล่อง
บ่เคยได้ซื้อรถเฮาก็ได้ซื้อญ้อนเงินสดที่เฮาไปหาเฮาไปแล่นบืนตายหาตากหิมะหา
ของทะเล
เมื่อยมาอยากสั่งกับข้าวอยากกินกับข้าว ก็อดเอาเพราะว่าหยัง ร้านแซ่บเพิ่นก็แพง แถม ร้านแพงบ่แซ่บก็มีเฮาก็อดเอาเมื่อยส่ำใด เฮาก็ต้องอดสมอดสาเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะพี่น้องอยู่เมืองนอกบ่เคยดูถูกบ่เคยเหยียดคนอยู่เมืองนอก แอมนั่น ถือว่าบุญหีบารมีแตดวาสนากี้ก็หลายเฮายังได้พา หีของเฮาเนี่ยไปหนาวอยู่เมืองนอก ได้ไปนั่งตำส้มอยู่เมืองนอกกินแอมบ่เคยดูถูกเมืองนอกพี่น้องเพียงแต่ว่าแอมบอกว่า ถ้าเลือกได้แอมก็อยากมาเกษียณเมืองนอก
โอ้ยจะได้ถุงขยะใช่ไหมจัดไปจักร้อยมันจะใส่มา
เฮาไปเที่ยวไปโรงแรมไปแคมปิ้ง
ที่เจอเขามา
อาหารเต็มซาซายในห้องแคนทีนหรือว่าบุฟเฟ่ต์ ความเปรียบเทียบมันก็มาเวลาเฮาหลบมาเที่ยวความสะดวกสบายเฮาเห็นเมืองไทย เฮาก็ได้บอกแล้วว่า เมืองไทยอ่ะขอให้มีเงินมันจั่งสบายแต่ว่าเมืองนอก
หุงข้าวใส่หม้อข้าวน้อย
ขอไปทำมาหากินได้อยู่
เอ้ามันไผล่ะปะ
ถามว่าอยากมาหรือยังบ่ทันอยากมาเพราะว่าม่วนกับการหาเงินอยู่แต่ว่าผัวเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นอยากมาพักผ่อนเมืองไทยเฮาก็ได้เว้าข้อดีของเมืองไทยให้เมียฝรั่งผู้เพิ่นหลงระเริงกับเมืองนอก ให้ฟ้าวเข้าใจว่าฟ้าวเก็บฟ้าวหา บัดห่าบั้นปลายชีวิตเฮาแก่เฒ่าเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเฮามีเงินมีทองมีคำมีแก้วมาอยู่บ้านเฮามันสะดวกสบายเมื่อยแปะตายเฮาก็เอาดากเฮาไปนี่ไปนั่งสั่งผัดกะเพราค่ะต้มยำรวมมิตรค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะข้าวหมูแดงค่ะข้าวมันไก่ค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองนอก เฮาอยากกินข้าวหมูแดงยามเช้าเฮาก็ไปซื้อหมูมาร้านหมูเปิดแปดเก้าโมง
อ่าที่หน้าบริง
เฮาก็จั่งสิได้กิน เฮาสิเฮาอยากกินเช้า เฮาก็ได้กินเที่ยงเฮาอยากกินเที่ยงเฮาก็ได้กินแลงเพราะว่า
ที่หน้าบริง
เฮาเฮ็ดกินเองเฮาบ่ได้สั่งเขาคือจั่งอยู่เมืองไทย ถ้าแม่นอยู่เมืองไทย มันง่ายชีวิตมันง่ายขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเฮาก็ออกไปเอาแต๊ดเฮานี่ไปนั่งเก้าอี้ทางร้านสั่งเขากินสิ่งที่แอมซื่อก็คือว่า ถ้าเลือกได้แอมก็อยากมาอยู่เมืองไทยเพราะว่ามันสะดวกสบายแต่ถามว่า ถ้าแอมเลือกได้ในตอนหาเงินแอมก็อยากไปหาเมืองนอกบ่แม่นว่าแอม อั่น อยากมาลำบากหาเงินนั่งสิบชั่วโมงจั่งได้เงินสามร้อยดอกพี่น้องแอมบ่ได้เหยียดประเทศใดทั้งนั้น ประเทศใดก็น่าอยู่ถ้าเราอยู่ให้เป็น ถ้าบางคนเขาปรับตัวง่ายกับประเทศที่เขาไปอยู่นำผัวเขาเฮ็ดกินเองหากินเอง เขาก็อยู่แบบสบายใจแต่แอมน่ะมันคนเรื่องกินเรื่องใหญ่
แต่นั้นมันก็สิเป็นแบบว่าอีกลูกทุ่งไปอีกแบบหนึ่ง
เวลาแอมเหนื่อยมาจากการทำงานแอมก็อยากนั่งสั่งแอมก็อยากไปหากินแต่ว่าไปกินนำร้านใดเฮ็ดกินเองมันก็ดีกว่าพี่น้อง
อืม
ไปเสียเงินยี่สิบสามสิบยูโรแดกบ่ได้ก็มีจ้ะพี่น้องบ่สะอาดก็มีจ้ะพี่น้องเพราะว่าแอมเฮ็ดงานร้านอาหารแอมรู้มาเบิดว่าร้านใดเฮ็ดจั่งใดแบบใดแอมก็เลยแบบว่าส่วนใหญ่ก็บ่ได้ค่อยอยากไปสั่งกินก็สิเฮ็ดกินเอง
เป็นไปอีกรูปแบบอันนี้ luxury ไป สู
บ่แม่นว่ามันบ่มีมันมีวัตถุดิบนั่นหลายโพดให้แต่เจ้ามีเงินซื้อแต่ว่ามันแพงกว่าอยู่ไทยแล้วแอมเป็นคนชอบตีเป็นราคาเงินไทย เวลาสิกินหยังที่เป็นอาหารไทยแอมสิทุกข์นะพี่น้อง เวลาไปเที่ยวจั่งซี้เฮาก็ต้องแอมก็ห่อข้าวห่อหยังไปกิน แต่คันไปเที่ยวเป็นแคมปิงจั่งซี้เฮาก็ยังได้มีหม้องเฮ็ดกับข้าวแต่ทางนั้นคันออกจากแคมปิงแล้วอาหารที่ได้กินก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขนมปอกขนมปังแต่ว่าเฮาบ่อยู่ท้องไงเฮาเคยกินข้าวอาหารเต็มโต๊ะแบบนี้ แบบนี้นี่คือของเฮาเคยกิน เคยกินแต่อ้อนแต่ออดค่ำมาก็หมูกระทะกันโลดจ้า ฟังให้ได้ศัพท์แล้วค่อยจับไปกระเดียดเด้อผู้อยากว่าหมู่จ้า